สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ข่าวทะลุไมค์ ก็ เหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับได้เวลาตีห้าครึ่ง หลายท่านก็มาชมกันแต่เช้ากราบขอบพระคุณจริงๆนะครับที่ เข้ามาชมรายการข่าวทะลุไมค์ทั้งแฟนคลับตัวจริงแฟนคลับตัวปลอมก็ว่ากันไป อ่ะ พร้อมหรือยังครับพร้อมก็ได้ละเลงเพลงข่าวกันเลย วันนี้วันเริ่มต้นของสัปดาห์ใหม่วันจันทร์นะครับตรงกับวันที่สิบแปดตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นวันขึ้นสิบสองค่ำเดือนสิบเอ็ดปีฉลูครับ วันเวลาก็มันก็เพิ่มไปเรื่อยๆเราก็จะเห็นข่าวมัน มัน มันอัปเดตเขาเรียกอะไร มันก็มีมากขึ้นเรื่อยๆข่าวนู้นข่าวนี้ผมก็พยายามจับเรื่องนู้นเรื่องนี้มาวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ หรือเอามา ทั้งแคะทั้งคุยทะลุยข่าวกันไป เรื่องของนักร้องชื่อดัง <coughs> หลายท่านก็อะไรกันนะครับเพราะว่าเขาสร้างแต่ความสุขให้กับประชาชนอย่างที่ผมบอก เมื่อประสบชะตากรรมธรรมดาครับโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย มันต้องไปทุกคนเกิดแก่เจ็บตาย แต่สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยคืออะไร เบื้องหลังการเสียชีวิตของพรศักดิ์ส่องแสง อายุแค่หกสิบปีครับไม่เยอะ ร่างกายก็แข็งแรง มันเกิดเบื้องหลังอะไรครับ ผมไปจับจุดตรงนี้ ว่าเฮ้ยนี่มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าการฉีดวัคซีน ตามข่าวมันอย่างนี้ครับท่านผู้ชม <coughs> วันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย พรศักดิ์ส่องแสงได้โพสต์ข้อความด้วยตัวเองนะครับ บอกว่าเพิ่งฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แอสตราเซเนกาเข็มที่สอง สร้างความกังขาและสร้างความสงสัยให้กับแฟนคลับ และประชาชนว่าเกี่ยวข้องกับผลข้างเคียงเรื่องวัคซีนหรือไม่ เพราะผ่านไปได้เพียงสิบสี่วัน และพรศักดิ์ก็หัวใจวายเสียชีวิต โดยไม่มีผู้เกี่ยวข้องออกมาให้ความกระจ่างในเรื่องนี้แต่อย่างใด และบรรยากาศงานศพ มีเพื่อนบ้านหน่วยงานต่างๆมาไว้อะไร ตรงนี้ทำให้ผมเองก็สงสัย ว่าเฮ้ย พรศักดิ์ส่องแสงเสียชีวิตจากวัคซีนหรือเปล่า จากผลข้างเคียงของวัคซีนหรือเปล่านี่เป็นคำถามนะครับ เพราะมันเกิดบ่อยครั้งสำหรับประชาชนหลายคน มันไม่เลือกแล้วครับไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องชื่อดงชื่อดังอะไรต่างๆ ไม่เลือก ชั้นวรรณะไม่เลือกคน แต่ถ้าวัคซีนมันเข้าไปทำอันตราย กับชีวิตของเรา มันก็แน่นอนครับ ก็ต้องสูญสิ้นเสียชีวิต ทำให้ครอบครัวทำให้เพื่อนฝูงทำให้ประชาชนที่รู้จักเนี่ย อะไรอาวรณ์ว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ หรือมันอาจจะเป็นเพราะวัคซีนก็ได้ผมไม่ได้ไปด้อยค่าวัคซีนเขา มีหลายรายครับ อย่างเช่นอีกข่าวหนึ่งครับท่านผู้ชม หนุ่มเมืองชลร้องเมียดับครับ เมียตาย จากวัคซีนเหมือนกัน นายชูชาติสิงห์วรราชอายุห้าสิบสองปี อยู่บ้านเลขที่ สิบห้าทับสี่ ซอยสี่ สุขุมวิทอยู่ที่บางแสนนะครับ บอกว่านางสาววันลีนาเมืองรักอายุสามสิบสองเป็นภรรยา ขายของ online ไปรับการฉีดวัคซีนชิโนฟาร์มเข็มสองเมื่อวันที่หกกันยาที่หน่วยบริการวัคซีนของอำเภอเมืองชลบุรี จากนั้นก็กลับมาบ้านก็มีอาการป่วยเป็นข้าวหนาวเป็นไข้หนาวสั่นทานอาหารไม่ได้อาเจียน จะเป็นช่วงกลางคืนผลข้างเคียงจากวัคซีนโควิด จนต้องเข้าโรงพยาบาลแอดมิดเข้าโรงพยาบาลเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลถึง สามสี่ ครั้ง ท้ายสุดครับท่านผู้ชม หมอระบุว่าป่วยเป็นไทรอยด์ที่คอรักษาแล้วให้กลับบ้านจากนั้นอาการก็ไม่ดีขึ้น กลับไปแอดมิดโรงพยาบาลอีกครั้งหมอก็ระบุว่ามีการติดเชื้อทางกระแสเลือดจนเป็นเหตุให้เสียชีวิต เมื่อวันที่สี่ตุลาทำศพ และก็ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดชลบุรีนายชูชาติก็ ติดใจครับว่าการเสียชีวิตของภรรยาเนี่ยมาจากการฉีดวัคซีนชิโนฟาร์มหรือเปล่า แต่ก่อนเนี่ย ภรรยาก็ปกติดี หลังจากฉีดไปแล้วก็เกิดอาการแทรกซ้อนจนเสียชีวิต อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูหน่อย คือใช้ชีวิตปกติฮะ เป็นไทรอยด์ก็เป็นมานาน ไม่ได้มีโรคอะไรติดเชื้อกระแสเลือดก็ไม่ได้อะไรไม่ไม่น่า แต่พอฉีดวัคซีนเข้าไปเนี่ย ก็ทำให้เมียต้องเสียชีวิต นี่มันมีหลายเคสหลายตัวอย่างมาแล้วหลายคนที่เป็นอย่างนี้มาแล้วนะครับ นี่ก็เหมือนกันนักศึกษาสาวพังงา สำนักงานสปสชคือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสุราษฎร์ธานี เขาก็เอาตังไปให้นะครับ เพราะว่าน้องเขาก็เสียชีวิต เสียชีวิตเหมือนกัน อายุ ยี่สิบ ปีครับที่พังงา ได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่สอง มีภาวะหลอดเลือดแดงอุดตันที่ขาส่งผลให้ขาดเลือดฉับพลัน ทำให้การรักษาโดยการ ตัดขาครับ ตัดขาด้านซ้ายบริเวณเหนือเข่า ปัจจุบันยังคงรักษาตัวต่อเนื่องที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์เพื่อเยียวยาช่วยเหลือเบื้องต้นอย่างรวดเร็ว เขาก็จ่ายค่าตัดขาไปสี่แสนครับ นี่คือข่าวที่ออกมายังมีอีกเยอะนะครับแต่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังไม่ได้ให้ท่านกลัววัคซีน ไม่ได้ท่านกลัววัคซีนทุกคนเสี่ยงทั้งนั้นเกิดแก่เจ็บตายปกติธรรมดา แต่มันมีความจำเป็นต้องฉีด มันมีความจำเป็นต้องตายครับ เพราะมันจำเป็นต้องตายจำเป็นต้องฉีด เมื่อทั่วโลกเขาฉีด ไทยเขาฉีดกัน แต่มันเป็นเคราะห์หามยามแล้งเคราะห์หามยามซวยอะไรไม่ทราบ มันทำให้คนดีๆต้องจากโลกนี้ไป มันต้องจากโลกนี้ไป ก็ทำให้ผมสงสัยนะครับ สงสัยก็เอาข่าวอย่างเนี้ยมาเล่าให้ฟังอย่างพรศักดิ์ส่องแสงเนี่ย เขาก็ฉีดวัคซีนเข็มที่สองหลังจากนั้นสิบห้าวัน สิบห้าวันหัวใจวาย หัวใจวาย เป็นโรคหัวใจมาก่อนหรือเปล่า หรือไม่เป็นโรคหัวใจเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แฟนเพลงหรือพี่น้องประชาชนกังขากัน ก็ตามดูกันนะครับนี่คือวัคซีนผมไม่ได้ด้อยค่าไปฉีดกันเถอะครับ ไปฉีดกัน จะได้มีภูมิคุ้มกันหมู่ เมื่อเราฉีดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในประบ้านเราหกสิบแปดล้านคนเนี่ย จะได้ภูมิต้านทานหมู่ให้ยุดเขาเปิดประเทศ แต่เอาละวันนี้ยังสร้างภูมิต้านทานหมู่ไม่ได้ก็เลี้ยวไป สร้างภูมิต้านทานในครอบครัวในตัวเอง นั่นก็คือเลี้ยวไปแพทย์ทางเลือกรับประทานเบต้ากลูแคน ซึ่งมีผลการวิจัยมามากกว่า ยี่สิบ ปี และได้รับการยอมรับจากมหาลัยการแพทย์หลายแห่งมหาลัยฮาร์วาร์ดนู่นนี่นั่นอย่างที่เคยเล่าให้ฟัง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข เอามาเขียนเป็นตำราบอกว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลก ฉะนั้นท่านพอมีกำลัง ก็ จัดการซะเพื่อครอบครัวของเราอย่างน้อยครอบครัวเราก็มีภูมิต้านทานกันทุกคนในบ้าน นะหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนะครับ ข้างล่าง นะโทรศัพท์หารือพูดคุยสอบถามทางวิชาการวันนี้เอากันแค่นี้เอาขึ้นเรื่องกัน ขึ้นเรื่องกันว่า วันนี้ เรื่องการบ้านการเมืองเนี่ยหลายพรรค หลายพรรคเนี่ย หลายพรรคการเมืองเนี่ย เขาก็โชว์ นะโชว์แคนดิเดตนายกกันแล้วว่าพรรคนี้ สนับสนุนใครเป็นนายกพรรคนั้นสนับสนุนใครเป็นนายก ทีนี้พรรคเพื่อไทย ก็เป็นพรรคที่บอกว่าจะแลนสไลด์ จะแลนสไลด์ถ้ามีการเลือกตั้งกันขึ้นมาเนี่ย ทีนี้การเลือกตั้งเนี่ยไม่มีใครที่จะ สามารถชี้ได้ว่าจะยุบสภาเมื่อไหร่เลือกตั้งเมื่อไหร่อยู่ที่ยุทธเขาคนเดียว อยู่ที่พี่ย้วยคนเดียวเท่านั้นเพราะเขามีอำนาจในการยุบสภา เมื่อวานนี้ก้าวไกลพรรคก้าวไกลไปประชุมที่ขอนแก่น ทิมพิธาหัวหน้าพรรค บอกอย่าไปหลงกล อย่าไปหลงกล นายกอาจจะยุบสภาเร็วๆนี้ นั่นก็เป็นความคิดของเจ้าทีมเขา นะเพราะว่าเขาบอกว่าพรรคเขาก็แลนสไลด์เหมือนกัน จะแลนสไลด์แบบพายุมาบ้านพังหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ปรากฏว่า ในวันประชุมเมื่อวานนี้ที่ขอนแก่น มีสสหลายคนไม่ได้ร่วมประชุมด้วย สื่อก็สงสัยว่าพวกนี้ไปแน่อย่าไปว่าเขาเป็นงูเห่า คืออยู่กันด้วยดีต่อมาก็อุดมการณ์ไม่ตรงกัน นะเพราะว่าบางพรรคการเมืองเนี่ย ยังอยู่ในการครอบงำของนายทุนพรรคสั่งซ้ายหันขวาหัน นะ แล้วก็ต้องให้ทำตาม เมื่อเขาไม่ทำตามก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ปกติธรรมดาครับอย่าไปคิด อย่าไปคิดว่าเขาเป็นคนไม่ดีนู่นนี่นั่น ทางเดินชีวิตเขาในการไปสู่ประชาธิปไตย และก็เป็นทางเดินของเขาที่ที่เขาเดินทางผิดแต่เขาได้สสในนามพรรคนี้ ก็เป็นเรื่องโชคดีของเขาในทางการเมือง แต่เอาละเขาไปอยู่พรรคใหม่เขาอาจจะสอบตกก็ได้ ฉะนั้น ก็ให้ท่านดูกันต่อไป ผมเองไม่อยากลงโทษใครไม่ว่าใคร หัวหน้าพรรคคุณทิมพิธาเขาก็ตั้งใจดี เขาไปเริ่มต้นที่ขอนแก่นขอนแก่นเขตหนึ่งเพราะ อนาคตใหม่พรรคอนาคตใหม่คราวที่แล้วเนี่ย ภาคอีสานได้สสคนเดียวนะครับที่เขตหนึ่ง จังหวัดขอนแก่นคือคุณทิตินัน แล้วคุณทิตินันก็ย้ายไป ย้ายไปอยู่ ย้ายไปอยู่พรรคอื่น ย้ายไปอยู่พรรคอื่นรู้สึกจะภูมิใจไทย เขาก็ต้องมาเริ่มต้นตรงนี้ด้วยความแค้นคาใจไงล่ะครับ เกิดที่ขอนแก่นเขตหนึ่งก็ต้องมาเริ่มประชุมตรงนี้แล้วประกาศก้องปองรักให้ก้องโลกว่า จะลุยภาคอีสานหนึ่งร้อยสิบหกเขต ให้ชนะเพื่อไทยเฮ้ยอย่าเพิ่งหัวเราะอย่าเพิ่งหัวเราะให้ชนะเพื่อไทยมือคือมันประกาศ มันประกาศคุยโม้โอ้อวดกันได้ปกติธรรมดาผมก็คุยได้ บอกเฮ้ย ผมเนี่ยจะขวาดสสให้หมด สี่ร้อยเขตผมจะเอาสามร้อยเขต พูดได้แต่คนเขาฟังเขาบอกเฮ้ยมึงบ้าหรือเปล่า นี่ผมพูดตัวผมเองนะผมไม่ได้ว่าใคร นะฉะนั้น คนเขาก็วิจารณ์ว่าเฮ้ยทิมพิธาเหมาะเป็นนายกไหมทิมพิธาเคยรับราชการไหมไม่เคยทิมพิธาเคยผ่านงานอะไรมาบ้าง ในทางการเมืองแล้วถ้าไว้วางใจแล้ว มันจะไหวไหมถ้าเทียบกับคนอื่นเทียบกับสุดารัตน์เทียบกับกรณ์จาติกวณิชนะหรือว่าเทียบกับ จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ ซึ่ง มีประสบการณ์มันมายาวนาน นะโดยเฉพาะผลงานดีเด่นที่ประชาชนชอบใจมากคือ เอาไข่มาชั่งขาย นะหรือชอบประยุทธ์ ประยุทธ์อาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปอีกเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐผลงานดีเด่นล่าสุดคือส้วมลอยน้ำ คนอาจจะชอบ ผมไม่ใช่กระแนะกระแหนนะครับฟังให้ดีคนอาจจะชอบว่าเฮ้ยโอ้โหมันคิดได้ไงว่าส้วมลอยน้ำ และใส่ชื่อประยุทธ์ เออเพราะอะไรจะช่วยประชาชนถ่ายง่ายถ่ายคล่องหรือถ่ายไม่ออกก็ไม่รู้ ฟังกัน เพราะว่าพลังประชารัฐเนี่ย เขาโชว์ประยุทธ์ครับ เขาโชว์ประยุทธ์ขายเขาคิดว่าขายได้เพราะไปทางไหนไปใต้ก็รักจังฮู้รักจังฮู้สู้ลุงตู่สู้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 ลุงตู่ พอไปอุบลราชธานีโอ้โห มาต้อนรับกันพรึบพรับ ยุทธเขาไม่รู้ครับว่าไอ้พวกนี้เกณฑ์มาหรือเปล่าผมไม่ได้ว่าพี่น้องชาวอุบลนะ คนอื่นเขาพูดเขาบอกเกณฑ์มาหรือเปล่า เพราะสสที่อยู่ในพรรคพลังประชารัฐ เขาก็ต้องเอาคนที่ ลุงตู่สู้สู้ฮักลุงตู่หลายๆเด้อ ลุงตู่ก็เมาความรักครับเมาหมัดเพราะประชาชนรักมาก ประชาชนรักมากถึงพวกไอ้โซเชียลที่ทำข่าวโซเชียลอย่างไอ้บุญรวี มันจะไม่รักกูโอ้โหอย่าไปพูดรักฮักหลายๆเหมือนกันลุงตู่ผมก็ฮักลุงตู่หลายๆออกมาเชียร์ไงวันนี้ ออกมาชื่นชมว่าเฮ้ยลุงตู่ ผลงานดีเด่นสร้างส้วมลอยน้ำเนี่ย มันสุดยอดแล้ว ผมถามว่านายกรัฐมนตรีทั่วโลกประธานาธิบดีทั่วโลกเขาเคยคิดอย่างนี้ได้ไหม ได้มือขวาอย่างไอ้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 เฮงคิดให้เนี่ย อ่ารัฐมนตรีแรงงานสสชลบุรีคิดให้โอ้โหมันสุดยอดนะ สุดยอดความคิดนะ สร้างส้วมลอยน้ำนี่ผลงานดีเด่น นะประชาธิปัตย์ก็ ผลงานในอดีตนะเอาไข่มาชั่งครับ และผลงานใหม่ก็มีนี่นี่มันหายไปไหนล่ะจะส่งตั๊กแตนไปขายทั่วโลก <laughs> จะเป็น จะเป็นสินค้าส่งออกตั๊กแตนของกระทรวงเกษตรที่ประชาธิปัตย์คุมอยู่ คือเขาก็มีแคนดิเดต ประชาธิปัตย์ก็จะเอาจุรินทร์ จุรินทร์เป็นนายกได้ นะแต่ก่อนเนี่ยอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรค แต่อภิสิทธิ์ประกาศไม่เอาประยุทธ์เท่านั้นแหละครับ ก็โดนระบอบประยุทธ์ <laughs> เชงปีเล่นงานจนกระเด็นออกจากสสไป เพราะเขาเอาประยุทธ์กันทั้งพรรคอ่ะ บ้านเมืองสงบจบที่ลุงยุทธ พี่มาร์กก็รู้ที่จบจริงหรือเปล่าบ้านเมืองสงบ มันมีมันมันมีความสงบครับ ประยุทธ์ไปใต้ ฮะอ่า โอ้ยรักจังฮู้ผมไปใต้ผมไปเห็น ผมไปเห็นสงบจริงๆไปแวะตามปั๊มน้ำมันลองไปแวะสิร้านที่เปิดเคยเปิดร้านขายของที่เคยเปิดตามปั๊มน้ำมันแต่ก่อนแน่นนะเดี๋ยวนี้มีร้านสองร้านบางบางบางปั๊มน้ำมันไม่มีร้านขายของเออผมว่าเฮ้ยมันสงบดีพี่น้องประชาชนจะได้อยู่บ้าน อยู่บ้านกัน นะอาชญากรรมไม่ค่อยเยอะตอนนี้ เพราะอยู่บ้านกันเยอะไม่มีเวลาไปไหนออกไปก็ต้องจ่ายค่ารถค่ากินอะไรต่างๆรายได้ก็ไม่มีที่เก็บเงินไว้ก็หมดแล้วก็สงบดี นะนี่คือระบอบประยุทธ์ อภิสิทธิ์ไม่เอาระบอบประยุทธ์อภิสิทธิ์ก็อยู่ไม่ได้ ก็เลยต้องเชิดจุลินทร์เพราะจุลินทร์เอาระบอบประยุทธ์สสส่วนใหญ่ยกมือเข้าร่วมรัฐบาลเอาระบอบประยุทธ์เอาช่วยกันเชียร์ประชาธิปัตย์หน่อย ส่วนพลังประชารัฐ นะเขาก็ประกาศ จะเอาสองร้อยห้าสิบเสียงสองร้อยเจ็ดสิบเสียง นะก้าวไกลก็บอกอย่างน้อยต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบเสียง เพื่อไทยก็จะเอาสองร้อยแปดสิบเสียงรวมกันไปกันมาแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย เสียงทุกพรรคนะ รวมกันแล้วสสมีสี่ร้อยครับ นะแต่ว่าเขาขอกันเขาขอกันอย่างนี้ นี่คือการเกทับรับแหลกของวงการเมืองคือฟังแล้วอย่าไปเครียด ฟังแล้วก็ขำขันกันไปอย่าไปจริงจังมัน วันนี้ ถึงคิวของพลังของของคิวของเพื่อไทย ถึงคิวของเพื่อไทย หลายคนสงสัยเฮ้ยมันจะเอาใครเพื่อไทยบางคนบอกจะเอาพี่โอ๊คพานทองแท้ขึ้นมาเป็นแคนดิเดตนายก บางคนก็บอกจะเอาลูกเขย ลูกเขยเป็นนักธุรกิจ มาทำหน้าที่แทนพ่อตาแม่ยาย นะคุมกิจการต่างๆบางข่าวไม่รู้เอาใครบอกเอาคุณหญิงนี่แหละเหมาะสมดีประสบการณ์เยอะ นะเป็นคนนิ่งเป็นคนเก่งเป็นคนดีที่ทำให้ทักษิณร่ำรวยมาได้ก็เพราะคุณหญิง นายหญิงนี่แหละ บางคนก็บอกว่าเฮ้ยเอาพลตำรวจเอกวินัยทองสอง พี่วินัยเขาปฏิเสธบอกผมไม่เคยคิดเล่นการเมืองเลย หลายคนก็บอกเฮ้ย บางทีน่าจะเป็นน้องคุณหญิงพี่ออฟ พี่พี่ออฟ พลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์อดีตผบ.ตำรวจ พี่ออฟเพรียวพันธ์เขาก็เขาก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวการเมือง เป็นนายตำรวจอาชีพจนเกษียณอายุราชการ เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ แล้วท่านก็ไม่ได้อะไรไปอยู่กับบ้านอยู่เงียบๆอยู่ของท่านอะไรของท่านคือท่านไม่เล่นการเมืองอะ ไปฉุดยังไงก็ไม่มาพี่ออฟ นะแล้วก็เอ๊ะหันซีหันฝางเอาใคร ชัยเกษมนิติสิริเป็นนักกฎหมาย นะ คนดูไบเขาก็เห็นด้วยแต่ว่าบ้านเมืองนี้ เอาคนมาเชิดเอาคนมาเป็นแคนดิเดตนายกเนี่ย มันจะต้องมีความรู้ความสามารถประสบ ผลสำเร็จในทางธุรกิจ ประชาชนเขาก็จะจะเชื่อถือครับ เพราะเวลานี้บ้านเราเนี่ยปัญหาธุรกิจปัญหาเศรษฐกิจมันเป็นปัญหาปากท้องอันดับหนึ่ง ผู้นำที่มาจากทหารอย่างประยุทธ์ไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้ มันเจ๊งบงมาเจ็ดปีกว่าแล้วจะทะลึ่งอยู่อีกห้าปีกว่า แต่ผมว่า ผมว่าอีคงไปไม่ไหวแล้ว คงจะจบ หลังจากครบสี่ปีในปีหกหก ในปีหกหกหกนะครับ หลายคนบอกเฮ้ยอยู่ไม่ถึงคงคว่ำกลางสภาระบอบประยุทธ์นะครับมันทำอะไรได้ทั้งนั้น เขาจะอยู่ก็อยู่ได้ นั่นคือระบอบประยุทธ์ ถ้าเรายังไม่เปลี่ยนระบอบประยุทธ์เป็นประชาธิปไตยคุณอย่าไปหวังอะไรในความเจริญถึงบ้านเมือง อ่ะทีนี้ ทีนี้ จนสุดท้ายของพรรคเพื่อไทย ได้ข่าวว่าเขาทำโพลกันว่า เอาใครมาเป็นแคนดิเดต ผมเองก็ไปแอบได้ยิน ว่ายังไงก็หนีไม่พ้นเศรษฐาทวีสิน ประธานบริษัทเจ้าของบริษัทสินสิริซึ่งเป็นอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ จบจากต่างประเทศจบเมืองไทยประสบการณ์เหลือเฟือ ประสบการณ์เหลือเฟือในเชิงธุรกิจ ประสบการณ์เหลือเฟือมองภาพกว้างในวงการธุรกิจออก ก็ต้องมีคนนี้ ที่ถูกใจ คนดูไบถูกใจอดีตนายกปูและถูกใจครอบครัวตระกูลชินวัตรน่าจะถูกใจพี่น้องประชาชนอย่างที่ผมเคยเสนอข่าวไป คุณเศรษฐายังไม่อือไม่อาไม่จริงหรอกครับ คุณเศรษฐาแสดงความคิดเห็นทางสื่อบ่อย ท่านไม่สังเกตเอง แสดงความคิดเห็นทางสื่อหลายครั้งหลายหน แต่สื่อไม่จ้องจับเองแต่ผมจ้องจับ เพราะดูราศีดูโงเฮงแล้วเฮ้ยไปได้เว้ยเศรษฐา เศรษฐาไปได้เท่าแลนสไลด์ เสียงเพื่อไทยมามากเศรษฐาทวีสินจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี พลเรือนคนแรก ได้คนใหม่ ผมเชื่อแน่ว่าประสบการณ์ของเศรษฐา จะดีกว่าของจุรินทร์ จะดีกว่าของอนุทิน จะดีกว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ นะประสบการณ์ในเชิงเศรษฐกิจนะครับ และผลงานในเชิงเศรษฐกิจ ผมเองไม่ได้ ชักธงเชียร์แบบซีซัวไม่มีผลประโยชน์อะไรกับใคร แต่มองผลประโยชน์ของประชาชนเอามาวิเคราะห์ให้ฟัง อย่าไปคิดว่าเฮ้ยฉันพวกประชาธิปัตย์ฉันต้องเชียร์จุรินทร์เรามองด้วยสายตาเรามองด้วยความเป็นกลาง เอาผลประโยชน์ ของชาติเป็นที่ตั้ง เอาความรู้ความสามารถของคนที่จะนำพาประเทศในวันข้างหน้า ผมเข็ดแล้ว เข็ดแล้วที่จะมีนายกรัฐมนตรีเป็นพลเอก เข็ดแล้วที่จะมีนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องเศรษฐกิจ แต่ดันทะลึ่งมาเป็นประธาน ประธาน ประธานยุทธศาสตร์เศรษฐกิจหรือเป็นประธานหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของประเทศไทยที่ชื่อประยุทธ์เอ้ยชื่อประยุทธ์ ดันทะลึ่งมาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจแต่ตัวเองไม่เคยพูดถึงเศรษฐกิจ ไม่เคยพูดถึงเศรษฐกิจเลยให้พี่น้องประชาชนฟัง รู้หรือเปล่า เข้าใจไหมว่า demand คืออะไร supply คืออะไร ผมไม่ทราบว่าประธานเศรษฐกิจเข้าใจหรือเปล่า เวลานี้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนหมูแพงไข่แพง รายงาน ข่าวที่ออกมาเนี่ยเวลาเนี้ยแต่ก่อนเนี่ย คนเลี้ยงหมูเนี่ยวันละห้าหมื่นตัว ตอนนี้เหลือ สองหมื่นห้าพัน ครับ ถามว่าทำไมเลี้ยงไม่ไหวเพราะอาหารสัตว์มันแพง อาหารสัตว์อาหารสัตว์มันแพงคนก็หยุดเลี้ยง คนก็หยุดเลี้ยง เพราะเลี้ยงไปเนี่ยต้นทุนมันตกกิโลกรัมละแปดสิบบาท ตกกิโลกรัมละแปดสิบ แต่หมูเป็นที่จะเชือดขายเนี่ยเหลือกิโลกรัมละหกสิบบาท ต้นทุนแปดสิบเหลือกิโลละหกสิบ ผู้เลี้ยงหมูก็ขาดทุนยี่สิบ แสดงว่าเลี้ยงหมูตัวหนึ่งขาดทุน สองพัน บาทนะ แล้วมันจะอยู่ได้ยังไง มันอยู่ไม่ได้ครับ มันอยู่ไม่ได้เพราะอาหารสัตว์ของเจ้าสัวที่รัฐบาลอุ้มอยู่เนี่ยมันแพง มันแพงเหมือนกับไข่ไก่เนี่ย ในสหรัฐอเมริกาไข่ไก่ถูกในประเทศที่เจริญอย่างเวียดนามนี่ค่าแรงเขาถูก แต่ค่าครองชีพเขาไม่แพงเพราะเขาคุม ราคาเครื่องอุปโภคบริโภคให้ประชาชนกินดีอยู่ดีอยู่ได้ ในสหรัฐอเมริกาค่าแรงสูง ค่าแรงสูง วันหนึ่งหลายพันบาทถ้าเทียบเงินไทยแต่ไข่ไก่หมูเนื้อไก่เขาราคาถูก ราคาถูกถ้าเทียบกันในบ้านเราแล้ว บ้านเราค่าแรงสามร้อย แต่ราคาหมู มันขึ้นไป เจ็ดแปดสิบ เดี๋ยวก็ร้อยกว่า เดี๋ยวก็ร้อยกว่าราคาไข่ก็เหมือนกัน ราคาไข่เนี่ยเกษตรกรต้องขาดทุน ขาดทุนครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาอาหารไก่อาหารอาหารไก่เนี่ย เคยกิโลละเท่าไหร่ครับกิโลละสิบสองบาทตอนนี้ขึ้นมาสิบสี่บาทคนเลี้ยงไก่นี่เดือดร้อนบ่นมาที่ผมหลายคน เพราะ อาหารสัตว์หนึ่งกิโลเนี่ยท่านผู้ชม จะเลี้ยงไก่ได้แปดตัวต่อวันครับ มันไม่มีกำไรแล้วก็มาบ่นของแพงของแพงก็ต้องโทษรัฐบาล ไข่ประยุทธ์แพง เพราะไข่ประยุทธ์อุ้มนายทุน ทำไมล่ะครับวิธีการแก้อาหารสัตว์แพงเนี่ยมันมีหลายวิธี แต่ขอแต่ท่านอย่าเกรงใจนายทุนก็แล้วกัน ใคร ใครนายทุนคนไหนเราก็รู้กันอยู่ ใครเป็นเจ้ายุทธจักรการ ทำธุรกิจ เกี่ยวกับอาหารสัตว์ เขารู้กันอยู่ทั่วประเทศ แล้วประยุทธ์ไม่จัดการ ประยุทธ์ไม่ดำเนินการ นะกฎหมายเราก็มีอยู่ การเอารัดเอาเปรียบกันเป็นยังไง แล้วเขาจะอยู่ได้ไหมอ่ะ เขาก็เลิกเลี้ยงพอเลิกเลี้ยงของมันก็แพงของมันน้อยอ่ะ เหมือนกับโรงงานต่างๆผมบอกว่าเขาขาย น้ำส้มขายซีอิ๊วอยู่ เขาเคยใส่รถบรรทุกส่งทุกวันทุกวันทุกวัน แต่วันนี้อาทิตย์หนึ่งจะออกสักครั้งหนึ่ง คนงานที่มีหนึ่งร้อยคน ก็ปลดไป ขอร้องให้ลาออกเหลือสามสิบคน ออกไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือสามสิบคนออกไปเจ็ดสิบคน เพราะอะไรไม่มีเงินเดือนจ่าย สามสิบคนก็อยู่ อยู่แล้ว แล้วมันก็ไม่คุ้มกับการลงทุน ไหนค่าไฟค่าน้ำ นะค่าแรงงาน ค่าต้นทุนการผลิตมันก็ต้องแพง และที่สำคัญก็คือน้ำมันยังไงล่ะครับ น้ำมันไหนบอกคุมสามสิบบาท หลายแห่งที่แฟนคลับ คอมเมนต์มาที่ผม มันเกินสามสิบบาทจะใกล้สี่สิบไปแล้วไอ้น้ำมันดีเซลที่ว่าที่รัฐบาลบอกจะคุมให้ได้ไม่เกินสามสิบก็พูดอยู่วันสองวันวันนี้ลืมแล้ว ลืมแล้วครับออกไปสแลนแตนแตนอยู่ต่างจังหวัดไปไปอะไรไปเยี่ยมน้ำท่วมน้ำท่วมไปเยี่ยมผมไม่ได้เห็นด้วยเลยมันสร้างภาพให้คนเห็นว่าคนยังชื่นชมประยุทธ์คนยังคือทำให้คนไม่รู้เนี่ยเขาคิดว่าประยุทธ์จะนำพาบ้านเมืองไปได้ ไม่มีทาง ไม่มีทาง ตราบใดที่ยังดำเนินงานนโยบายอย่างนี้ตราบใดที่เรายังไม่เป็นประชาธิปไตย ยังห่างไกลครับถึงแม้จะเปิดประเทศ แต่ภูมิคุ้มกันมันยังห่างไกล นะต่างชาติเขาไม่เชื่อมั่น เขาไม่เชื่อมั่น เวลานี้มันถอยลงการศึกษาเหมือนกันไปดูสิครับ ลองคิดบ้างไหมเด็กๆที่จะเปิดเรียนวันที่หนึ่งพฤศจิกาเนี่ยทำไปทำมาจะเลื่อนไปสิบห้า ผลการเรียนผลการศึกษาของเด็กเนี่ย ถ้าเด็กมาเรียนทุกวันเนี่ยหลายคนหวังว่ามันคงจะได้ เจ็ดสิบ แปดสิบ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เด็กเล่นเรียน online อยู่กับบ้านเล่นบ้างเรียนบ้างเล่นบ้างเรียนจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ การเรียนตกต่ำมาครึ่งหนึ่งอะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวลานี้ผมกล้าพูดได้เลยว่าการศึกษาในประเทศไทยเนี่ย แพ้ครับ แพ้ แพ้อะไรแพ้ประเทศกัมพูชาแพ้เขมร ไปดูเด็กเขมรสิ เด็กเขมรเด็กๆเนี่ยพูดภาษาอังกฤษเก่งเขาเขาเรียนภาษานะครับ เขาเรียนภาษาเขาสื่อสารกับพวกผมได้ผมพูดกัมพูชาไม่ได้พูดเขมรไม่ได้ผมไปพนมเปญ ผมพูดภาษาอังกฤษกับเด็กได้เขาเข้าใจหมด ผมยังชื่นชมว่าเฮ้ยเขาเก่งกว่าเด็กไทย เก่งกว่าเด็กไทยเพราะรัฐบาลเนี่ยมองกระทรวงศึกษาเป็นของชำร่วยเป็นกระทรวงชำร่วยเอารัฐมนตรีที่ไม่มีศักยภาพมาเป็น ไม่ได้พัฒนาการศึกษาให้เด็ก ได้ก้าวหน้าเท่าที่ควรเหมือนกับสิงคโปร์เขาเหมือนกับกัมพูชาซึ่งกำลังจะดีวันดีคืนเหมือนกับเวียดนาม อนาคตลูกหลานเวลานี้มันมองไม่เห็น ลูกหลานเขาก็รู้ว่ามันมองอนาคตเขาไม่เห็นเขาถึงออกมาประท้วงไง ทำไมเราไม่มองจุดนี้บ้างครับ ผมวิพากษ์วิจารณ์อย่างนี้ผมไม่ได้เก่งอะไรมากมาย ไม่ได้เก่งอะไรมากมายแต่อยากเป็นนายก <laughs> อยากเป็นนายก ยกกระบากจากกระเบือไปก่อนเนาะเอาขอบพระคุณมากที่ที่ท่านติดตามชมรายการข่าวทะลุไมค์ นะคุยกันเครียดบ้างไม่เครียดบ้างสนุกบ้าง นี่คือรายการข่าวทะลุไมค์ ข่าวตลาดล่างครับ นะใครอย่ามาบอกผมบ่นโอ้ยไม่มีสาระมึงอย่าฟังก็ไปที่อื่นที่วะฟังทำหอกอะไรไม่มีสาระก็ที่คุยกันนี่สาระทั้งนั้น สาระของประชาชนความเดือดร้อนประชาชนทั้งนั้นมึงเป็นสลิ่มประยวยก็ไปที่อื่นไม่ต้องมาดูเออ ให้คนดีๆเขาดู ให้คนดีๆเขาดูครับ นะเขาจะได้เป็นแฟนคลับตัวจริงครับขอบพระคุณจริงๆครับทุกท่าน ช่วยกดไลค์กดแชร์ใครยังไม่ติดตามกดติดตามข้างล่าง นะแล้วก็ช่วยกันแชร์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  นะลาไปก่อนจากกระผมบุญรวี ยมจินดาพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีครับ